เอารถก่อน ลมยางโอเค แบตเตอรี่
นะดู GPS ของมะลิได้เลย พี่เก็บดูก่อน
เอาโหมดนำทาง เอาโหมดออฟโรดดีกว่าวะ ป้าบก็ให้
วันนี้แท้งนะครับวันนี้แท้ง มาลองของเขาไผ่ครับ
โหมดออฟโรด
เขาบอกว่าทางไม่โหดอย่าพาไป
อันนี้พี่สงกรานต์ ไม่ใช้ไม้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช้
เหรอ
ไปดิขยับไปข้างหน้าเนี่ย ไปจอดไปกินข้าวกันนะ
เดี๋ยวมุมมอง
เอาละเจ้าของงงครับเจ้าของยัง
โปร่งใสนี่มันจะเห็นล้อนี่เห็นไหมเนี่ย
โอเค
มันจะเห็นล้อ
เขาเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ย เริ่มเอียงนะครับ
บางทีเราอาจจะ
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวา
รำคาญ navigator เราใช้นี่เลย
ของเขาดีจริงๆเลยครับโอ้โหแทง
สัตว์
300
หมุนตรงนี้
ทางเขาไผ่นะครับนี่ ทางไปเขาไผ่ นี่จุดเริ่มต้นนะครับเลี้ยวซ้ายจากถนนเส้น331มานะครับ
มันได้
กลับรถ เลี้ยวซ้ายครับเส้นทาง331ไปสัตหีบ นิดเดียวเองครับห่างจาก บางละมุงมา9 กิโลเองครับ
โอ้ยหมดรถมันตึงอยู่วะ
นั่นแหละครับนี่
มันเนี่ยที่มันเตือนยากนะเนี่ย มันจะเตือนยาก
ฉันไม่อยากเป็นรอยแข้งบอก
เดี๋ยวต้องมีเจิมรอยเจิมแน่นอนครับเนี่ย
เอาหมดนำทางดีกว่าไหม
เขายังสับสนหมดเลยครับโอเคครับ
มันเตือนเยอะ
นี่ครับเขาอยากลองของ แต่ทางมันดีอยู่ครับนี่
เดี๋ยวทำไมกูไม่นี่วะ
อ้าว
เย็ดเป็ดเอามาเด้
ถ่ายแล้วจ้า
มันแคบนี้เย็ดเป็ด
รถเขานี่ไม่กลัวอะไรนะครับรถ
ไม่กลัวหาอะไร
เขาซื้อมาเพื่อลุยครับ
โอ้
โอ้โหแม่งเตือนอย่างเดียวเลย
ดังน้อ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 ง
โอ้โห
โอ้ยแค่นี้ไม่อย่างแบบนี้นี่น้อย แค่หญ้าเฉยๆไม่เป็นรอยหรอก โอ้โห แจ็คมึงต้องลง
ลงถ่ายใช่ไหม
มึงต้องลง
เอ้ย
ไปดูลายกูหรือเปล่าทำไมมันเอียงงี้วะเนี่ย
นี่มันไม่ได้หลุม เล็กๆน้อยๆเอง
มันเอียงงี้วะเนี่ย
โอ้โห
เจ็ดตรงนี้ก็น่าจะหลายชั่วโมงเนี่ย โอ้โหมันขึ้นยังไงเนี่ย
ของจริงครับ
ไอ้แจ็ค มึงต้องขึ้นไปดูลายกูปะเนี่ย
ไม่ต้องดูลายมันได้เอียงมาก
ไอ้ห่ามึงขี้เกียจ
ทำไมกล้องโกโปรมันดับอ่ะ
อ๋อมันพักหน้าจอมัน ลองแตะตรงกลางจอบ้าง
ได้อยู่
มันมีจุดแดงๆบ่เด็ก
เออมันกำลังถ่ายอยู่
โอเค
เฮ้ยค่อยไปไม่เป็นไรหรอก จะเอียงนิดหน่อย หักซ้าย เอาละครับ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับโอ้เขาไม่เร่งเขาดูจังหวะครับโอ้โหโอ้โห
โอ้โห my god
วัดเขาไม่เร่ง
ไม่กอดสัตว์ มันต้องไปเอามีดไปตัดออกแล้วไอ้เวรแบบเนี้ย
ไปตัดมันเลยจ้ามันก็อยู่ของมัน มาหามันอีก
เนี่ยเป็นรอยเลยเนี่ย สายลุยสายลุย ยังดีอยู่ยังดีอยู่ไม้ต้นไม้ผิวอยู่ ทางก็โหดพอสมควรนะครับนี่ เขาไผ่ ดู
โอ้แต่ว่า
ขึ้นเขาไผ่ครั้งแรก
กล้อง
โอ้โห มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เป็นทาง
ในกล่องมันไม่ค่อยเห็นทางเลยอ่ะ
โคนหินเนี่ย
อ้อเหี้ย
เผลอๆไม่ได้เลยลงไปดูก่อนเว้ย
มึงต้องลงไปดูแล้วเนี่ย กูตอนนี้กูไม่กล้าไปแล้ว
พอก่อนนะครับ